หลังจากออกกำลังกายเสร็จเรามาทำการบ้านนี่เลยค่ะเด็กๆเรามาทำกันเปิดหน้าไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า
การบ้านวันนี้ให้คุณครูให้เขียนอะไรคะ
เก้าเลขเก้าค่ะ
โอเคค่ะ เขียนเลยค่ะ
ช่องคือเป็นแบบนี้ แล้ว ช่องก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ อย่าลืมออกกำลังกาย มาทำการบ้านก่อนด้วยนะคะ ซึบ เห็นไหม
ค่ะ เขียนเลยค่ะ เดี๋ยวเขียนเสร็จคุณแม่จะตรวจการบ้านอีกทีนะคะ
โอเค ถ้าผิดไปน้อยนึงก็ไม่เป็นไรค่ะสามารถเขียนได้เองได้
ค่ะ ถ้าผิดก็แก้ลบใหม่ได้เนาะ
ดูการ แก้ลบไปไม่เห็นจะดื้อเลย แก้ลบไปแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ตัวตัวนี้ใหญ่ ไม่อยากดูการ์ตูนละไปเล่นข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวไปกันนะนะเด็กๆ
โอเคค่ะ เขียนการบ้านให้เสร็จก่อนนะคะ
ค่ะคุณแม่ อย่าลืมชอบไดโนเสาร์ของหนูก่อนดูโอ้ ฉันชื่อไดโนเสาร์คอยาวฉันเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนด้วยนะครับ ผมชื่อไดโนเสาร์ตัวยาว ผมรัก Roydaw มากๆผมจะไปเล่นข้างล่าง ผมจะไปเขียนการบ้านก่อนนะครับเลขเก้าวันร้อยดาวเนี่ยบ๊ายบายครับผม พี่ไดโนเสาร์บอกว่ายังไงคะตอบไปเลยค่ะ พี่ไดโนเสาร์ ถามพูดพูดหน่อยสิ โค ฉันเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะวันนี้ไดโนเสาร์มีการบ้านเชือกโลกใหม่ตอนนี้กำลังทำเลขเก้า โอ้โห จากเสร็จนั้นเราก็มาทำของเราอีกต่อไป ทำช่องวิดีโอให้ดูไลฟ์ดาวค่ะ เดี๋ยวไปอ่านที่ข้างล่างนะคุณแม่
โอเคค่ะ
เฮ้ยทันหลัง จัง และทำต่อไปค่ะผมผม มาดูกันบ้านของไรดาวกันค่ะ จากตอนนี้เราก็ ทับ เขียนค่ะ จอเจ จึ๊บ จุด ดูนะคะ นี่ไงช่องไดโนเสาร์กำลังทำงานเสร็จเราดูอยู่ค่ะเดี๋ยวไปกันเลย ดูสิ เห็นไหม อยู่กำลังทำกันบ้านช่องเด็กๆอยู่นะคะ รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นด้วยทุกคนด้วยนะคะ และ แล้วก็เขียนสระอา โบ แล้วก็บอบา คอควาย สระอู จากตอนนี้แล้วก็เขียนฮอนคู ปะจูดอดู บอใบไม้ เออ ลอลิง สอง ทับหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะเราไปเล่นกันได้นะคะ
ไหนแม่ขอตรวจก่อนนะคะ โอเค ไหนดูซิให้เพื่อนๆดูก่อน อ่ะโชว์การบ้านให้เพื่อนๆดูก่อน เขียนเสร็จหรือยังเรียบร้อยหรือเปล่า เขียนถูกต้องไหมคะ เลขเก้าใช่ไหมคะ เขียนชื่อนามสกุลถูกไหมคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อ ชื่อเล่นชื่อน้อง Roydaw ค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงชื่อ Roydaw ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงอะไร ชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงปริชยาชมคานามสกุล Roydaw ค่ะ
นามสกุลชมคำค่ะ Roydaw เป็นชื่อเล่นค่ะ อยู่ชั้นอะไรคะ
อนุบาลสองค่ะ
สองทับอะไรคะ
สองทับหนึ่งค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ อ่า บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน ทำการบ้านเสร็จแล้ว
ยังยังไม่บายบายเราต้องไปข้างนอก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe